เนี่ยแล้ววันหนึ่งนะคะอาจารย์เนี่ยก็ตัดอันนี้เพราะว่าอยากที่จะให้อันนี้เนี่ยเอามาเป็นเป็นอะไรเป็นเครื่องมือในการทำสมาธิเหมือนกับเราใช้ลูกประคำแล้วนี้เนี่ยยิ่ง ถ้าเป็นอะไรสั้นๆเนี่ยนะคะมันพกติดตัวเนี่ยได้ง่ายมากเลย พกติดตัวได้ง่ายมากมันมีความความอะไรเนี่ยความลื่น แล้วมันเป็นธรรมชาติด้วยมันเป็นความรู้สึกที่ดีอะไรถ้าคุณนะคะได้แตะอยู่กับธรรมชาติเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเนี่ยที่ดีมากเลยนะคะแล้วแต่ละอันเนี่ยอย่างน้อยต้องมีหนึ่งข้อที่มันทำให้เราสะดุดตรงนี้เพื่อที่จะปลุก นะคะปลุกเนี่ยไอการรู้สึกตัวทั่วพร้อม แล้วนี้เนี่ยดีในแง่ที่ว่าไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังทำสมาธิอย่างนี้เนี่ยมันยังมันยังฟ้องนะ อ๋อนี่ทำสมาธิอีกแล้วนี่ยายคนนี้เพี้ยนเนี่ยชอบอะไรอีกไอ้พวกนี้นะคะแต่อันนี้เนี่ยเราไม่เราเราเอามาทำยังไงก็ได้คุณจะทำยังไงก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยคุณจะทำยังไงก็ได้ นะคะคุณจะทำยังไงก็ได้แล้วก็พกติดตัวเนี่ยได้ดีได้ง่ายอาจารย์ก็เลยคิดว่าเอามาเป็นของขวัญเนี่ยให้กับพวกเรานะคะเป็นของฝากเนี่ยจากอาจารย์เนี่ยจากอังกฤษ <laughs> ปรากฏว่าโหวันนั้นเนี่ยตัดเนี่ยนะเป็นร้อยโอ้โหเยอะอ่ะไม่ได้นับว่ามันเท่าไหร่แล้วด้วยความที่มันแข็งไงแต่ก็ตัดคิดว่าคุณสามีบอกว่าเออเดี๋ยวฉันตัดให้เธอก็ไม่ได้บอกอะไร <laughs> เพราะเขาไม่ได้พูดเราก็ตัดของเราเองจนนิ้วเนี่ยนะเส้นเอ็นเนี่ยนะเคล็ดเลยวันรุ่งคืออุ้ยตายมือฉันเป็นไรนะต้องเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยกว่าจะหายแล้วเราจะอาจารย์ก็คือตัดแล้วมันยังมีส่วนที่มันสาก ส่วนที่มันคมๆเนี่ยตรงข้อแล้วก็ข้างบนข้างล่างอาจารย์คิดว่าแบลลี่เขาก็ให้ไอ้ไอ้กระดาษทรายมาเออเดี๋ยวฉันจะไปถูโอ้โหแต่งานมันเยอะ <laughs> เลยไม่มีเวลาทำอาจารย์ก็เลยเนี่ยเอาใส่กล่องใส่ใส่ใส่กล่องเนี่ยเอาไว้แล้วก็ใส่ลงไปในกระเป๋าเลย นะคะพอมาถึงที่นี่ปรากฏว่าขึ้นรา ขึ้นราไม่ได้คิดเลยก็เลยอันนี้เอกก็เอาแต่อันที่ถึงได้สักร้อยอันก็ไม่ไม่ถึงได้เหรอ
ได้ครับ ครับ
ร้อยอัน
น่าจะประมาณนั้น
ไอ้ที่ขึ้นราก็ทิ้งทิ้งไปแล้วแล้วเอกก็เอาไอ้
กระดาษทราย
กระดาษทรายใช่ไหมเนี่ยมาขัดให้เนี่ยสวยงามก็คิดว่าเอามาเมืองไทยแล้วก็พวกเราก็ช่วยกันเนี่ยมาขัดกระดาษทรายนะคะเนี่ยมันก็ง่ายๆเนี่ยได้เครื่องมืออีกอันหนึ่งมานะคะอันนี้อาจารย์ก็อยากให้เป็นของขวัญเนี่ยของอาจารย์นะคะจากจากเนี่ยสวนของอาจารย์ที่อังกฤษเนี่ยมาให้เก็บเอาไว้ให้ดีเก็บเอาไว้ให้ดีนะคะอย่าอย่าหายแล้วก็เป็นเครื่องมือระลึกถึงอาจารย์เดี๋ยวปีหน้าอาจารย์กลับมาทำเอาเอากลับมาให้อีกทีนี้ไม่ให้มันเน่าแน่ <laughs> ทำให้มันเสร็จตากมันให้แห้งเลยเนี่ยมีประโยชน์ อะไรก็ตามนะคะถ้าคุณเนี่ยได้อยู่กับธรรมชาติอย่างอันนี้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ไม้ใช่ไหม อันนี้ไม้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม้จริงครับ
อ๋อเหรออ่ะโอเคมันยังมีแบบเวอร์ชันที่เป็นพลาสติกนะแต่ถ้าไม้จริงเนี่ยนะคุณจับแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกดี คุณจะรู้สึกดีเนี่ยพวกพวกบ้านที่เป็นไม้เนี่ยเหยียบลงไปแล้วมันจะรู้สึกดีเนี่ยอยู่กับธรรมชาติเนี่ยอันนี้ดี นะคะ
อาจารย์ใช้หินได้ไหมหิน
หินใช่หินได้หินก็ได้ ต้นไม้ในบ้านนะคุณต้องพยายามคุยกับมันนะคุยกับมันเนี่ยลูกมันน่ะอาจารย์ออกจากสวน ออกจากสวนแล้วก็ทันทีเลยออกออกไปในสวน นะคะทันทีเลยก็จะมีต้นสนอาจารย์ก็จะ โอ้โหเอากลิ่นกลิ่นธรรมชาติเนี่ยของของของต้นไม้เนี่ยสูดเข้าไปอันนี้ทำเป็นทุกวันแล้วก็เดินไปอีกด้านหนึ่งอันนี้ก็อีกต้นไม้อีกต้นหนึ่งอาจารย์ก็ลูบมีความรู้สึกว่าต้นนี้เนี่ยนะเป็นญาติของเรา เป็นญาติของโอโอเคเป็น soul plan เป็นไม่ใช่ soul plan นะเป็นเป็นเอออะไรอ่ะเออเออ soul อะไร
Soul Family
เป็น soul family ของเรานะคะของเราเออ soul อะไร
Soul Family ครับ
ใช่มี soul family แล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ twin flame อีกอันหนึ่งน่ะ น่ะ ไอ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 คู่ของเราตรงนั้นน่ะคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่ครองของเรานะ
Soulmate
อาจ soulmate thank you soulmate ซึ่งมันอาจจะเอาเอาเอาวางตรงนี้ให้อาจารย์หน่อยมันอาจจะเป็นต้นไม้ อาจจะเป็นต้นไม้อาจจะเป็นน้องหมาของเรา นะเพราะว่ามันจะต้องเรียกว่า synchronicity มากเลยที่จะมาเกิดเนี่ยเป็นคนเนี่ยทั้งสองคนนะคะฉะนั้นไม่โอ้ no no thank you sorry เอ่อมันคือมันเป็น soul plan น่ะที่เราที่เราเนี่ยวางแผนกันมานะเราเป็น soulmate กันก็จริงแต่โอเคชาตินี้เธอลงมาเป็นอย่างนี้ฉันจะเป็นต้นไม้เนี่ยในสวนของเธออย่างนี้ก็เป็นได้ฉันจะเป็นน้องหมาให้เธอโอเคนะอย่างอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นได้ไม่จำเป็นนะคะฉะนั้นคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นมนุษย์เนี่ยเหมือนกันหมด นะ โอเคอันนี้เนี่ยก็ก็อันนึงนะคะแล้วก็อาจารย์ก็อยากจะพูดเรื่องเรื่องของตัวกายอีก นะนะ ใครทำอันนี้ของวันนี้ รสชาติถูกใจ สูตรนี้เก็บเอาไว้ <laughs> เอ่อ อาจารย์ต้องการพูดเรื่องนี้ อาจารย์ต้องการเนี่ยพูดเรื่องตัวกายนะคะของเรา ตัวกายของเราเออเดี๋ยวนะไปที่ไหน ตัวกายของเราเนี่ยนะเราถูกอะไรอะ เราถูก ถูก condition น่ะ นะคะ ถูกเรียกว่าอัดเข้าไปถูกล้างสมองเนี่ยนะคะมากเหลือเกินอย่างลึกซึ้งมากเหลือเกิน จนทำให้เข้าใจผิดอย่างล้านเปอร์เซนต์ว่า ตัวกายของเรานี้เป็นเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นจริง เพราะนี่คือระบบการศึกษา ใช่ไหมเป็นระบบการศึกษาของโลกที่ไม่มี นะคะความรู้เรื่องขันธ์ห้า ไม่มีความรู้เรื่องขันธ์ห้าไม่รู้ตัวจริงตัวปลอมอย่างน้อยคุณเห็นไหม วัฒนธรรมของชาวพุทธเนี่ยในบ้านเราเนี่ยเรายังมีคำว่าอะไรตกมาถึงเราใจเป็น
นายกลายเป็นบ่าว
กายเป็น เห็นไหม ตรงนี้คือความร่ำรวยมหาศาลเลยนะ คือไม่ต้องอธิบายอาจารย์แค่เอาคำพูดของย่าทวดโบราณเนี่ยแล้วก็มาอธิบายต่อเท่านั้นว่าตัวกายของเราที่เป็นบ่าวเนี่ยก็คือเนี่ยเป็นเปลือกแค่นั้นเอง ในขณะที่ตัวใจของเราคือตัวจริง คือตัวจริงๆของเราซึ่งเรามองไม่เห็นในกระจกแต่มีอยู่จริงๆนะคะแต่ว่าข้อเท็จจริงอันนี้เขาไม่ได้สอนเราในระบบการศึกษา ของโลก ไม่ได้สอนเราแล้วก็ทุกอย่างในโลกนี้นะคะด้วยความที่นะคะกลุ่มคนสามัญเนี่ยพยายามที่จะ ล้างสมองของพวกเรากลุ่มคนสามัญคือกลุ่มที่รับผิดชอบต่อระบบการศึกษาของโลกเพราะเป็นกลุ่มที่เขาพิมพ์เงิน กลุ่มที่เขาพิมพ์เงินฉะนั้นเงินเนี่ยทุกอย่างมันต้องมาจากคนที่เขาพิมพ์เงินนั่นแหละฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นเจ้าของนะคะ หลักสูตรของการศึกษาเนี่ยนะคะเพราะว่าพวกครูบาอาจารย์อะไรต่ออะไรพวก professor ตามมหาวิทยาลัยมันต้องจ้างเขาทั้งนั้นน่ะเงินพวกนี้น่ะมาจากคนสามัญในที่สุดฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องทำตามสคริปต์แล้วสคริปต์อันนั้นเนี่ยพูดตามสคริปต์สคริปต์อันนั้นเนี่ยก็คือ ให้มนุษย์ในโลกนี้รู้ว่าเขามีแค่นี้เองมีแค่ตัวกายแค่นี้เอง ฉะนั้นอยู่จะต้องดูแลรักษาตัวกายโดยการออกไปทำงานหาเงิน ออกไปทำงานหาเงินไปกู้มาก่อนกู้มากู้มา แล้วก็ทำงานหาเงินจ่ายดอกเบี้ยทำงานหาเงินจ่ายดอกเบี้ยทำงานหาเงินจ่ายดอกเบี้ยไปทั้งชาติ ไปทั้งชาติเลยตรงนี้เรากลายเป็นทาสของระบบ การเงินเข้าใจไหมซึ่งตั้งอยู่บนความเข้าใจผิดทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องนี้ตัวกาย โอเคนะคะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยความรู้ของอาจารย์เนี่ยมาถึงเรื่องนี้ละ มาถึงเนี่ยนะคะเรื่องก่อนอวิชชาแล้ว ตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ทำให้เราสามารถรู้กว้างขวางมากขึ้น ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่อาจารย์สัมภาษณ์คุณคริสเตียนซันเบิร์กคะ ได้ดูแล้วยัง หรือว่า ยังยังยังไม่ได้ดู ต้องไปดูนะคะ เบอร์อะไรเนี่ยลองเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์อะไรที่เออตอนนี้เนี่ยคลิปนี้ก็เรียกว่ากลายเป็นคลิปที่หนึ่งที่ popular นะคะ คนดูน่าจะได้ เจ็ดหมื่น คนละ คือสำหรับอาจารย์เนี่ย เจ็ดหมื่น เนี่ยก็เรียกว่าเยอะแล้ว เยอะมากแล้วนะคะ แทนที่จะเป็น สิบ คนนะคะสิบห้า
เรื่อง
คน ยี่สิบ คน
แต่ว่าเปลี่ยนแปลง
นะคะ นะ
เราและสามารถรับ
ฉะนั้น เรื่องที่คุณเนี่ยคริสเตียนนะคะซันเบิร์กเนี่ยพูดคุณคริสเตียนเนี่ยนะคะสามารถจำ
รับฟังเป็นระยะ
จำเนี่ยก่อนมาเกิด ตอนนี้คุณจำได้นะ คือจำตรงนี้เนี่ยให้ให้ดีเลยล่ะ คือพวกเราเป็นชาวแสงมาก่อน ชาวแสงมาก่อน แล้วก็เดินเข้ามาโลก สามดี นี้ชั่วคราวเพื่อมาหาประสบการณ์ของการเป็นมนุษย์ นะ หาประสบการณ์เป็นมนุษย์ เมื่อโดยที่ตัวจริงของเราจะต้องอาศัยร่างนี้อย่างชั่วคราว ร่างนี้ก็เหมือนกับบ้าน เหมือนกับรถเนี่ย แต่คนขับรถก็คือตัวจริงของเรา นะคะ ตอนนี้เป็นบ้านตัวจริงของเราก็คือตัวใจของเรา นะคะ ฉะนั้นตัวนี้ก็มีอายุไขของมัน ฉะนั้นเมื่ออายุไขตรงนี้จบเราก็กลับบ้าน กลับบ้านเดิมไป สู่การเป็นชาวแสง เนี่ยเหมือนเดิมนะคะ กลับไปสู่ไอ soul family เนี่ยของเรา นะ แต่ตรงนี้อ่ะเรื่องการเนี่ย มาที่นี่ชั่วคราวเนี่ย มันเป็นความรู้ที่พระเจ้าที่เราถูกปิด ที่เราถูกปิดเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขอันหนึ่งว่าเรามาตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องลืม ที่เขาเรียกว่า the veil เป็นม่านนะคะ บางๆมันเป็นพันธสัญญาแหละ แล้วอันนี้เนี่ยโอเค thank you มันเป็นผลเนี่ยเป็นเพราะว่าความทรงจำของเราเนี่ยมัน เอ่อ มันถูกลบด้วยความระดับความถี่ต่ำ ของพลังงานเนี่ยใน ใน ในระนาบนี้ ในภพภูมินี้ที่เรียกว่า สามดี ฉะนั้นมันหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่ ที่เราเคยจำได้อะไรมาก่อนมันต้องถูกลืม ถูกลืมไป ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เลยกลายเป็นปัญหาหนึ่งที่เราต้องเกิดมาพร้อมกับอวิชชา เกิดมาเนี่ยพร้อมกับอวิชชาทำให้เราเนี่ยไม่รู้ แล้วแถมไม่ใช่แค่นั้น เกิดมากับเกิดมาเนี่ยพร้อมกับการลืมเนี่ยมันก็จริง แล้วคนสามัญก็ยังไปเอากะละมังอีกลูกหนึ่งเนี่ยมาครอบให้เรา ฉะนั้นไอ้การการ เอ่อการไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ การที่ไม่เข้าใจอะไรเป็นอะไรเนี่ยมันยิ่งลึกซึ้งเนี่ยมากขึ้น ยิ่งลึกซึ้งเนี่ยนะคะจนกระทั่งเนี่ย มาเข้าใจผิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องเดียวที่สำคัญที่สุด ฉะนั้นทุกคนเนี่ยคุณดูในโลกนี้ทุ่มเททั้งชีวิตเลยนะ เอาเป็นเอาตายเพื่อที่จะดูแลตัวนี้ตัวเดียว โดยที่ตัวใจของเราซึ่งเป็นตัวจริงเนี่ยนะคะ ไม่เคยได้รับการพูดอย่างอย่างเต็มที่นะคะ อย่างกว้างขวางฝรั่งเขาก็รู้เรื่อง consciousness นะคะ ความรู้ในเรื่อง consciousness เนี่ยธาตุรู้นะคะโหแล้วก็กว้างมากเลย โดยเฉพาะยุคนี้นะคะ ทางวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยกว้างมาก แต่เวลาที่คุณฟังว่า consciousness ซึ่งแปลว่าอะไรนะ ถ้าภาษาไทยเนี่ย consciousness เราแปลว่าอะไร
จิตสำจิตสำนึก
จิตสำนึกใช่ไหม
จิตสำนึกค่ะ
แล้วฟังแล้วมันอินไหมล่ะ
ไม่รู้เรื่องอะ
ใช่ไหม มันฟังแล้วมันก็ยังเหมือนกับมัน abstract อ่ะ มัน มัน มันอยู่ตรงนั้น มันไม่เกี่ยวกับเรา consciousness ใช่ไหม เรื่องทางวิทยาศาสตร์มันอยู่ตรงนั้น มันไม่ได้เกี่ยวกับเรา ทั้งทั้งที่ consciousness ตัวนี้เนี่ย คือ the core of life แปลว่าอะไร คือแกนชีวิตเลย เป็นแกนชีวิตเลย ถ้าเราไม่มี consciousness อันนี้ เพราะ consciousness ตัวนี้อ่ะธาตุรู้ตัวนี้เนี่ย แตกออกมาจากเนี่ยธาตุรู้อมตะ ซึ่งตรงนี้คือพระผู้สร้าง ฉะนั้นพวกเราเนี่ยนะคะ เป็นน้องๆของพระผู้สร้าง ฉะนั้นเรามีความเป็นพระเจ้าอยู่ในตัว เนี่ยเรามี God particle มีความเป็นพระเจ้าเนี่ยอยู่ในตัวทั้งนั้นเลย แล้วตรงนี้เป็นแหล่งของ love and light แสง แสงแห่งพลังชีวิตที่เขาเรียกว่าชีทุก ทุกนั่นน่ะที่เขาเรียกว่าปราณะนะคะ ทุกวัฒนธรรมอะไรเขาจะมีเนี่ยไอตัวนี้ นะคะ ฉะนั้นถ้าไม่เราไม่มีแสงนี้เราอยู่ไม่ได้ เหมือนกับที่พูดไปนะเมื่อวานนี้ใช่ไหม นะที่คุณมาร์กอ่ะ คุณมาร์กเนี่ยจากมิติที่สิบสองหรือสิบสี่เนี่ยสูงมากเลยนะคะ ไม่ แอล แอล มองมองอ้าวผู้หญิงคนนี้ <laughs> จู่ๆวิญญาณนี้ก็ออกจากร่างใช่ไหมบอกว่าเนี่ย ลูกของเขาจะคลอดออกมาตายฉันไปแล้วฉันไม่เอา <laughs> คุณมาร์กก็เลยเข้ามา ตรงนี้คือเรื่องของการก้าวลงสู่ครรภ์ ก้าวลงสู่ครรภ์มารดาเนี่ยของ เอ่อที่พระพุทธเจ้าเนี่ยพูดถึงปัจจัยของการเกิดชีวิตจะต้องมีสามอย่าง คือหนึ่ง เพศหญิงจะต้องมีไข่ที่สุกพร้อม แล้วไข่ที่สุกพร้อมจะต้องพบกับเชื้อนะคะของเพศชาย สองอันนี้เกิดจึงจะเกิด เอ่อ อันนี้เกิดตัวกายขึ้นมา เกิดตัวกายขึ้นมา นี่ตัวกายก่อนนะยังเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้ ปัจจัยที่สามจะต้องมี ปฏิสนธิวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์มารดา ที่จะมาอาศัยร่างนี้ แล้วจากพลังงานของชีวิตตรงนั้นนี่แหละ แท่งชีวิตนี้จึงจะมีชีวิตได้ เข้าใจไหมมันจะต้องเนี่ยมีพลังชีวิตซึ่งต้องจาก source จาก consciousness อันนั้น นะคะเราจึงจะมีชีวิตได้แต่ทีนี้เนี่ย ทีนี้ไอ้ความรู้พวกนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ชัดเจน ในท่ามกลางชาวโลกฝรั่งก็ยังคงใช้เนี่ยคำว่า consciousness พูดกันอย่างกว้างยิ่งยุคนี้ยิ่งกว้างขวางมาก แต่ไม่มีใคร เคยใช้ภาษานิทานอย่างอาจารย์ ไม่มีใครสามารถที่จะสร้างภาษานิทานเนี่ยขึ้นมาสมมุติให้ว่าอ้าว consciousness ตัวนี้ซึ่งมัน abstract นามธรรมมากอ่ะเราเรียกว่าตัวใจ mental self นะ แล้วตัวนี้แหละคือตัวจริงของเรา พอเรารู้แค่นี้ว่าตัวนี้คือตัวจริงเราก็มาเนี่ยต้องอาศัยความรู้พระเจ้าละแล้วตัวจริงตัวนี้ คือตัวจริงที่เราจะต้องดูแลอย่างแท้จริง ต้องดูแลอย่างแท้จริงเลยเราก็ต้องมาเข้าสู่เรื่องความรู้เรื่องอะไรเรื่องสติปัฏฐานสี่ ที่จะดูแลตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของเราที่จะทำให้ตัวนี้เนี่ยมัน แข็งแกร่งมีชีวิตเนี่ยต่อไปได้ เห็นไหมคะความรู้พวกนี้เนี่ย มันมีอยู่แต่มันกระจัดกระจายแล้วมันไม่ได้ชัดเจนเนี่ยตรงนี้คือความยากล่ะ คือความยากแต่ทีนี้จุดที่อาจารย์เนี่ยจะพูด ก็คือกลับมาพูดถึงเรื่องของคุณคริสเตียนนะคะซึ่งคุณมาร์คคนนี้เนี่ยเขาก็พูดชัดเจนเรื่องของการเนี่ยก้าวลงสู่ครรภ์ของเขาเนี่ยเรียกว่า walk in เนี่ยตอนอายุแปดเดือน ตอนแม่ท้องแปดเดือนแล้วตอนหลังเขามาคุยกับเอ่อแม่เขา ตอนนั้นอายุสิบขวบแล้วล่ะ สิบขวบแล้วเขาก็มาคุยกับแม่เขาบอกว่าแม่ผมเนี่ยนะเห็นหมดเลยนะวันที่เนี่ยตอนที่แม่เนี่ยจะแท้งจะแท้งลูกอะนะแม่เขาก็ตกสงสัย เฮ้ยอะไรฉันยังไม่ได้คลอดเธอเลยเธอ ก็คุยกันก็เลยแม่เขาก็เลยซักเนี่ยบอกว่าโอเคเกิด คือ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 มาร์กเนี่ยตอนอายุสิบขวบเนี่ยเขาสามารถเล่าได้หมดว่าในห้องนั้นเนี่ยนะพวกหมอพยาบาลเนี่ยกำลังตกใจมากเลยนะว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะโกลาหลอะไรเนี่ยนะหมอมีกี่คนนะคะพยาบาลมีกี่คนเนี่ยเขาพูดได้หมดเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นตรงนี้อะไรเนี่ยเขาพูดได้หมดเลยเพราะเขาเห็นอยู่ เพราะเขาเห็นอยู่แล้วเขาก็บอกเนี่ยแม่เขาว่าจิตวิญญาณที่ดั้งเดิมอ่ะที่เขามีโซพลันของเขามาเนี่ยนะเขาเขาคงคือไม่ได้คุยกันนะเขาไม่ไม่แต่บอกว่าฉันไม่เอาแล้วฉันจะไปละนะเขาก็ไปแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก้าวลงสู่ครรภ์เนี่ยในช่วงนั้นน่ะช่วงที่แม่เนี่ยกำลังตั้งครรภ์เนี่ยแปดเดือนฉะนั้นตรงนี้นะคะเขาพูดได้ชัดเจนมาก พูดได้ชัดเจนมาก แต่ทีนี้จะเล่าเรื่องเนี่ยของการก้าวลงสู่ครรภ์เนี่ยของคุณคริสเตียนซันเบิร์กนะคะ ที่อาจารย์เนี่ยได้สัมภาษณ์เขา เขาก็บอกว่าอาจารย์เนี่ยฟังเรื่องราวของเขาครั้งแรก โอ้โห หูตาผึ่งเลย ว้าย เรื่องนี้เราจะต้องเอามาแชร์ให้กับลูกศิษย์เรานะคะ แล้วก็ฟังหลายครั้งมากจนในที่สุดเนี่ยสามารถที่จะให้เขาเนี่ยมา มาในช่อง YouTube ของเรา แล้วก็คุยกับเขานะคะ เขาบอกว่าเอ๊ะ ดั้งเดิมเนี่ยเขาเห็น เขาได้เห็นจิตวิญญาณเนี่ยดวงหนึ่งนะคะ เพิ่งกลับออกไปจากโลก คือ คือเพิ่งกลับบ้านไป เพิ่งกลับบ้านเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็รู้ คือข้างบนเนี่ยเขาสื่อสารกันแบบจิตสู่จิต เทเลพาธี แบบจิตสู่จิตเนี่ยกันแบบธรรมดาเลย แล้วเขาก็รู้หมดว่าโหยเธอ กล้าเหลือเกินนะคะ เขาบอกว่าออร่าของเขานะแบบสุดยอดเนี่ย เพราะว่าชีวิตของเขาที่อยู่บนโลกนี้เนี่ยเป็นการ soul plan เนี่ยของเขาเนี่ยก็คือว่าเลือกที่จะมาเกิดเพื่อที่จะหาประสบการณ์ของคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วต้องอยู่กับความเจ็บปวดเนี่ยนะคะ อย่างมากมายมหาศาลเนี่ยเป็นระยะเวลายาวนานมาก นะ ซึ่ง ซึ่งใครที่เลือกตรงนี้นะคะ มันสามารถล้างไอ้บ่วงกรรมที่มันติดติดค้างค้างไว้เนี่ยได้เป็นกุลุตเลย คือมันชำระเพราะว่าจะต้องผ่านความลำบากเจ็บปวดอะไรต่ออะไรพวกนี้ มันก็ล้างบางคนเขาก็เลือกอย่างนั้น ฉะนั้นเวลาที่คุณเนี่ยดูคนถนนคุณคุณ คือคุณดูอย่างภาษาบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มี compassionate มีมีมี unconditional love กับเขานะคะ เพราะว่า soul plan ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เนี่ยตรงนี้เขาก็เห็นเนี่ยชาวแสงท่านหนึ่งที่เพิ่งกลับบ้านไป แล้วก็อย่างนี้โอ้ยคุณคริสเตียนเนี่ยซึ่งตอนนั้นเขาเป็นชาวแสงอยู่ข้างบนเขาบอกเขาทึ่งมากเลย เขาซูฮกมากเขาอยากจะถอดหมวกให้บอกว่าเธอยิ่งใหญ่เหลือเกินฉันอยากที่จะทำเหมือนเธอ อยากที่จะทำเหมือนเธอฉันจะต้องมาแล้วก็จะจะจะต้องนะ soul plan ของฉันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาก็ แล้วก็ในที่สุดมันก็มีการเรียกว่าเตรียมตัวเตรียมตัวเองเนี่ยว่าโอเคฉันจะไปละ ฉันจะไปละนะคะแล้วไอ้การไปเนี่ยก็หมายความว่าไอ้ช่วงที่จะก้าวลงสู่ครรภ์เนี่ยตรงนี้นะคะมันมีเรื่องของเทคนิคเนี่ยของเขาซึ่งคุณคริสเตียนเนี่ยเป็นคนเดียวที่สามารถอธิบายได้เรียกว่า ชัดเจนมากเท่าที่เคยฟังมานะคะเท่าที่เคยฟังมาเนี่ยแล้วก็อาจารย์ก็เอามาประติดประต่อกับเรื่องของ Astro City นะคะ Astro City อันเนี้ยเพราะมันเป็นหนังอ่ะฉะนั้นเขาก็มีแต่ตึกที่อาจารย์เนี่ยส่งเข้าไปในห้องไลน์เนี่ยเห็นใช่ไหมนะคะแคปไอ้หน้าจอออกมาเนี่ยแม่กับเอ่อแม่ซึ่งกับพี่สาวอะไรของเขาอะนะคะสองคนเนี่ยจะมาเกิดเนี่ยพร้อมกันจะมาเกิดพร้อมกันแล้วลูกก็มา say goodbye นะแล้วก็ตรงนั้นน่ะคือการเข้าไปเนี่ยในตึกที่เขาเตรียมตัวที่จะ ก้าวลงสู่ครรภ์นะแล้วก็คุณคุณคริสเตียน คุณอ๋อโอเค thank you คุณคริสเตียนเนี่ยก็บอกว่าจู่ๆเขาก็มาอยู่ในห้องหนึ่งนะคะที่มีการเตรียมตัวแล้วก็มีพวกกลุ่ม technician technician ก็คือพวกพวกพวก technician เรานักเทคนิคทั้งหลายอ่ะคือคือการลงมาแล้วก็จะต้องสร้างไอ้ไอ้ veil อ่ะนะคะเป็นเรื่องของการ knit ให้พวกเอ่อพวกพลังงาน นะคะพลังงานอะไรต่างๆนะ knit อะไรเข้าหากันเพื่อที่จะเนี่ยบังไอ้ทำให้เขาลืมอะไรตรงนี้ ตรงนี้นะคะมันเป็นเรื่องของการเรื่องเรื่องเทคนิคเลยเหมือนกับสร้างบ้านถักโครเชต์อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ในลักษณะของพลังงานเนี่ยทั้งหมด ฉะนั้นตรงนี้เป็นส่วนที่เราเราเข้าใจเนี่ยได้ยาก แต่ก็ เริ่มที่จะเห็นภาพเนี่ยได้ ลางๆละนะคะแล้วจู่ๆคุณคริสเตียนก็บอกว่าเธอพร้อมแล้วยังถ้าพร้อมแล้วเนี่ยณตอนนี้แหละณตอนนี้เธอจะต้องไปละแล้วเขาก็อ่ะไปก็ไปนะคะก็ดิ่งลงมาเขาบอกว่าเขาก็เอ่อบรรยายเนี่ยบอกว่ามันเหมือนกับลงไปในถ้ำที่มันมืดเนี่ยจากไอเขาเหมือนเขาว่าเขาเปรียบเทียบเหมือนกับ roller coaster roller coaster เนี่ยของเราเราเรียกอะไรอะที่เราไป theme park อะนะรู้ใช่ไหม roller coaster นั่งเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเขาบอกเหมือนกับอย่างนั้นคือไม่มีทางกลับได้ละ แล้วก็มันก็ดิ่งลงมาแล้วมันก็นะคะจากระดับความถี่สูงที่เขาอยู่ในระดับภพภูมิที่สูง แล้วมันก็ค่อยๆต่ำลงมาต่ำลงมามืดลงมามืดต่ำนะโอ้โหตรงนั้นเนี่ยเขาเริ่มตกใจ เขาเริ่มตกใจตกใจมากแล้วก็ลงมาลงมาเนี่ยลึกเลยนะคะจนกระทั่งมาปุ๊บเนี่ยก็ไปอยู่ในครรภ์มารดา ก็คือดวงวิญญาณธาตุรู้อะก็มีเหลือแต่การรับรู้ทำไมมันมันมืดอย่างนี้ทำไมที่มันแคบอย่างนี้มันมืดอย่างนี้ แล้วเขาก็ตกใจ ตกใจเนี่ยเหมือนกับคุณคนนั้นที่คุณมาร์คเนี่ยเข้าไป ตกใจเขาบอกว้ายตายละแล้วเขาก็เริ่มที่จะลืมไงเพราะก่อนหน้านั้นน่ะตอนที่อยู่เนี่ยเป็นชาวแสง ความรู้อะไรทุกอย่างเนี่ยมันชัดเจน รู้ที่มาที่ไปรู้ว่าฉันเนี่ยมาจากไหนจะไปไหนอยู่อะไรตรงไหนนะความรู้มันเยอะแยะไปหมด แต่พอแค่ลงมาตรงนี้เนี่ยความรู้มันก็ค่อยๆ หายไปหายไปแล้วความถี่ก็ต่ำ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 ลงมาเรื่อยๆเนี่ยที่คุณคริสเตียนเนี่ยนะคะเอ่ออธิบายเนี่ยชัดเจนมากเลย ชัดเจนมากจนมาถึงเนี่ยจุดหนึ่งเขาบอกว่าอุ๊ยตายละไม่ไหวแล้วไม่ไหวฉันไม่เอาแล้วฉันไม่เอานะเพราะว่าเพราะว่ามันมันมันมืดไงมันมืดแล้วมันแน่นเนี่ยไอ้ไอ้ภพภูมินี้มันแน่นมากเลยเขาก็เลยบอกว่าไม่เอาเขากลัวเกิดความตกใจก็เลยจะกลับบ้าน กลับบ้านก็เลยพยายามดิ้นดิ้นดิ้นทำให้ตัวเองแท้ง เนี่ยก็คือหมายความว่ามารดาเนี่ยก็แท้งลูกไปเนี่ยในตอนนั้นก็ก็กลับไปอีก กลับไปอีกก็ก็เสียใจไงเสียใจว่าทำให้แม่เนี่ยแท้งลูก แล้วเขาก็บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยในชาตินั้นนะคะ การวางแผนที่จะเลือกพ่อเลือกแม่ เลือกอะไรต่ออะไรเนี่ยมันดี มันเรียกว่าดีที่สุดแล้ว แต่ว่าก็ก็ไปไม่รอดก้าวลงสู่ครรภ์เนี่ยไม่กี่นาทีเขาก็กลับบ้านไปละ กลับบ้านไปละนะคะ แล้วก็ ก็เลยแก้ตัวใหม่ แก้ตัวใหม่ครั้งที่สองก็เหมือนกันเนี่ยลงมาอย่างนี้ แล้วก็แล้วก็ไม่กล้าอีก คือตกใจอีกกลัวอีก แต่ทีนี้พระเจ้ามาช่วย ก็มีเสียงนะคะ เสียงเนี่ยของพระเจ้าเนี่ยเข้ามา แล้วก็พาเขาออกไป พาเขาออกไปนะ ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเอง เดี๋ยวเธอไปแป๊บหนึ่งแล้วเธอก็จะกลับมาไม่ต้องห่วง เพราะว่าเธอไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเนี่ย เธอจะมีพวกพวก Guardian Angel แล้วฉันนะซึ่งเป็นพระเจ้าก็อยู่กับเธอตลอดเวลาไม่ต้องห่วง คือปลอบใจเขา ทำให้เขาเนี่ยหายกลัวก็เลยกลับมา กลับมาอีกทีทีนี้เนี่ยก็เลยก็เลยแล้วก็ออกมา ออกมาทีนี้เนี่ยก็โอเคนะ แต่เขาบอกว่าการเลือกพ่อแม่เลือกอะไรต่ออะไรเนี่ยในชาตินี้เนี่ยมันมันเรียกว่าดีน้อยกว่าชาติแรกที่เขาทำแท้ง ที่เขาแท้งไป นะคะ ฉะนั้นตรงนี้นะคะก็เรียกว่ามีรายละเอียดเนี่ยของการก้าวลงสู่ครรภ์มารดาที่มันชัดเจนมากขึ้น โอเคนะคะ ถ้าใครเนี่ยสนใจก็ไปฟังการสัมภาษณ์ของเขานะคะ ฉะนั้นหนังสือเนี่ยของคุณคริสเตียนนะคะเขาเรียกว่า Walking in the Physical Life เนี่ย Walking in the Physical Life ถ้าบอกว่า ชื่อเรื่องเนี่ยก็คือเดินเข้าไปในชีวิตที่มีร่างที่มีที่มีตัวกาย เดินเข้าไปในชีวิตที่มีตัวกาย หนังสือเขาหนามาก แต่ว่าอ่านอ่านยากเหมือนกันอะ อ่านยากเหมือนกันอาจารย์เนี่ยอ่านไปหน่อยแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะอ่านต่อ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามามาปฏิบัติกันดีกว่า อาจารย์เนี่ยอยากให้พวกเรามีโอกาสเนี่ยปฏิบัติกันเยอะๆ อ่ะขอให้ทุกท่านนั่งหลังตรงนะคะ